ส่วนเข็มยาว อยู่ที่เลข 6 นักเรียนเช็คกับแบบฝึกหัดของนักเรียนด้วยนะคะว่ามันตรงกันหรือไม่นะคะ โอเค ต่อไป ดูในหน้าที่ 85 ในหน้าที่ 85 นะคะ โอเค เริ่มจากข้อที่ 7 เอาละข้อที่ 7 เขาบอกว่าในช่วงเวลากลางวัน เข็มสั้นและ เข็มสั้นอยู่ที่เลข 4 เข็มยาวอยู่ที่เลข 12 เข็มสั้นอยู่ที่เลข 4 เข็มยาวอยู่ที่เลข 12 นะคะ เราจะบอกเวลาว่าเป็นกี่นาฬิกา เข็มสั้นอยู่ที่เลข 4 ค่ะ เอาล่ะ เรามาดูนาฬิกา เข็มสั้นอยู่ที่เลข 4 เข็มยาวไปที่เลข 12 เลยค่ะ เวลาเราอ่าน ถ้าเป็นเวลากลางวันเนี่ย เราเนี่ยถ้าไม่แน่ใจเริ่มอ่านจาก 12 นาฬิกาเที่ยงวัน 12 13 14 15 16 นาฬิกาพอดีค่ะ เติมลงไป 16 นาฬิกาค่ะ ต่อไป ข้อที่ 8 นะคะ ในข้อที่ 8 เขาบอกว่าในเวลากลางวัน เข็มสั้นชี้กึ่งกลางระหว่างเลข 2 กับเลข 3 ส่วนเข็มยาวชี้ที่เลข 6 เข็มสั้นชี้ที่เลข 2 กับ 3 เข็มยาวอยู่ที่เลข 6 เอาดูมากลางวันนะคะ เข็มสั้นชี้ 2 กับ 3 เข็มยาวมาที่เลข 6 เลยค่ะ อ้าว อ่านกลางวันค่ะ เริ่มจาก 12 13 14 14 นาฬิกาเลยมา 30 นาที 14 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ ดูที่นักเรียนทำไว้ด้วยนะคะว่าถูกหรือไม่ เช็คเลยค่ะ ต่อไป ในข้อที่ 9 ตอนนี้เขาบอกว่าเป็นเวลากลางคืนค่ะ ในเวลากลางคืน เข็มสั้นชี้ที่เลข 7 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 เราจะบอกเวลาอะไรคะ เข็มสั้นชี้ที่เลข 7 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 ค่ะ หมุนมา โอเคนะคะ อ่านซิเป็นเวลาอะไรบอกเป็นนาฬิกานะคะ 12 13 14 15 16 17 18 19 นาฬิกาค่ะ เติมลงไป 19 นาฬิกา ต่อไปข้อสุดท้ายของแบบฝึกตรงนี้นะคะ ในเวลากลางคืน เอานึกถึงกลางคืนค่ะ นึกถึงกลางคืน เข็มสั้นชี้กึ่งกลางระหว่างเลข 3 กับเลข 4 เข็มยาวชี้ที่เลข 6 ดูนะคะ เข็มยาวชี้ที่เลข 6 เข็มสั้นชี้เลข 3 กับ 4 หมุนไป เข็มสั้นชี้ 3 กับ 4 เข็มยาวชี้ที่เลข 6 โอเคค่ะ เอาละ ในเวลากลางคืนมืดอยู่เลยค่ะ แสดงว่าเลยเที่ยงคืนมาแล้วเริ่มวันใหม่ใช่ไหมคะ เราอ่านว่า 1 นาฬิกา 2 นาฬิกา 3 นาฬิกา แต่ 3 นาฬิกามันเลยมา 30 นาที เพราะว่าเข็มยาวอยู่ที่เลข 6 ค่ะ 3 นาฬิกา 30 นาที โอเคนะคะ 3 นาฬิกาค่ะ 30 นาทีนะคะ ไม่ใช่ 2 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ ต่อไป มาดู แบบฝึกหัดต่อไปนะคะ ในแบบฝึกหัดต่อไปเนี่ยขอให้เติม เครื่องหมายถูกหน้าข้อถูกและเครื่องหมายผิดหน้าข้อที่ผิด เรามาดูนะคะว่าข้อใดถูกข้อใดผิดนะคะ ข้อที่ 1 เริ่มค่ะ ในเวลากลางวันนึกถึงกลางวัน หน้าปัดนาฬิกา บอก เวลา 11 นาฬิกา มาดูที่หน้าปัดนะคะ ถ้าบอกเวลา 11 นาฬิกา เข็มสั้นต้องชี้ที่เลข 11 เข็มยาวต้องชี้ที่เลข 12 ปรากฏว่าถูกต้องค่ะ ข้อที่ 1 ถูกนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 บ้าง ข้อที่ 2 เป็นเวลากลางวันค่ะ หน้าปัดนาฬิกาบอกเวลา 15 นาฬิกา 55 นาที ถูกไหม เรามาดู หน้าปัดนาฬิกาตอนนี้ เป็นเวลาถ้าเป็นกลางวัน เราอ่านได้มันยังไม่ถึงเที่ยงวันนะคะ 11 นาฬิกา แต่ก็เลยไป 15 นาที เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วหน้าปัดนาฬิกาบอกเวลา 11 นาฬิกา 15 นาที ไม่ใช่ 15 นาฬิกา 55 นาทีนะคะ โอเค แสดงว่าข้อนี้ผิดค่ะ ต่อไปดูข้อที่ 3 ข้อที่ 3 นะ บอกว่าให้ดูเวลาเป็นกลางคืน กลางคืนนะ หน้าปัดนาฬิกาบอกเวลา 19 นาฬิกา 45 นาที ถูกไหม เรามาดูที่นาฬิกา นาฬิกาเรือนนี้ เข็มสั้น อยู่เกือบจะถึงเลข 10 ส่วนเข็มยาวอยู่ที่เลข 9 พอดี เพราะฉะนั้นเวลาอ่านเนี่ย เราจะอ่านได้ยังไง เอาเริ่มอ่านเลย บางคนยังไม่คล่องเริ่มนับ ถ้าหัวค่ำ 6 โมงเย็นก็คือ 18 นาฬิกา 19 นาฬิกา 20 นาฬิกา 21 นาฬิกา 21 นาฬิกา เลยไป เอาเลยไปกี่นาทีคะ 50 15 20 25 30 35 40 45 นาที 21 นาฬิกา 45 นาที ไม่ใช่ 19 นาฬิกา 45 นาที เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดค่ะ นะคะ นาฬิกาบอกเป็น 21 นาฬิกา 45 นาที ดูข้อที่2นะเมื่อกี้คุณครูลืมเขียนเอาไว้ บอกเวลา 11 นาฬิกา 15 นาที เขียนได้ดังนี้นะคะ โอเค แสดงว่าเวลาที่เขาบอกมาทั้งสองข้อนี้ผิดค่ะ ต่อไป เปิดไปที่หน้า 86 ค่ะ ในหน้า 86 นะคะ ดู ในหน้า 86 เขาบอกว่าให้ดูนาฬิกาเป็นเวลากลางวันค่ะ บนหน้าปัดนาฬิกาโจทย์บอกว่าเป็นเวลา 16 นาฬิกา 30 นาที เรามาดูค่ะ ใช่หรือไม่ นาฬิกาถ้าเป็นเวลากลางวันก็แสดงว่าเป็นช่วงบ่าย 16 นาฬิกา 30 นาทีจริงไหม เริ่ม 12 นาฬิกา 13 14 15 16 16 นาฬิกาเลยมา 30 นาทีถูกต้องค่ะ โอเค เช็คด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ในข้อที่ 5 โจทย์บอกว่านาฬิกาเรือนที่ 2 เรือนที่ 2 อยู่นี่ เดินเร็วกว่าเรือนที่ 1 อยู่ตรงนี้ เอาละมันจริงหรือไม่ ถูกต้องไหม เราก็ต้องมาดูที่เข็มนาฬิกาเรือน 1 ก่อน เรือน 1 บอกเวลา 15 นาฬิกา 5 นาที แต่เรือนที่ 2 บอกเวลา 15 นาฬิกาพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นเรือนที่ 1 จะต้องเดินเร็วกว่า เพราะมันเลยไป 5 นาที เพราะฉะนั้นข้อนี้ตามที่โจทย์บอกมาผิดค่ะ โอเคนะคะ